ไหนก็ไม่อั้นแล้วมี
สวัสดีค่ะ วันนี้ Oppo วิธีปลดล็อก Oppo A สามเจ็ด นะคะ เครื่องติดแล้วค่ะ ล็อกมา ก่อนอื่น ปิดเครื่องก่อน
ไม่อั้นเบอร์ก็ทำเหี้ย
รอจนเครื่องดับสนิทนะคะ เสร็จทีนี้ก็เรามา wipe Data กันก่อน กดปุ่ม power ปุ่มปิดเครื่องเนี่ยค่ะ แล้วก็ปุ่ม power ลบ ปุ่มลดเสียง กดพร้อมกันนะคะ สองปุ่ม ก็รอค่ะ มาแล้ว เลือกโหมด English ค่ะ ก็ Wipe Data กด Wipe Data โอเค ก็กด Reboot นะคะ
ครับผม มีหลายเกรด
โอเค
ถ้ายิ่งแพงก็การประกันก็มากขึ้นครับผมจะเป็นงานต่างไปนะครับ
ได้อย่างนี้แล้วนะคะ คราวนี้เราจะทำการ flash นะคะ แต่ก่อนที่จะ flash ก็ต้องทำให้ ก็ต้องลง driver เครื่องก่อนนะคะ ก็ใช้โปรแกรมนี้ กดติดตั้งเลยนะคะ
วันนี้แม่ไปเจียพ่อป่ะแม่ แม่รักพ่อรักไปเจียพ่อไหม ไม่ได้เสียก็ไปด้วยนะ เราแสดง
คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าเครื่อง
งานจังหวัดอยู่งานใหญ่
ตัวมือถือกับเครื่องเชื่อมต่อกันหรือยัง ติดตั้ง driver เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราก็เริ่มทำการที่จะ flash แต่ก่อนจะ flash เราก็มาตรวจเช็คกันนะคะว่าเครื่องกับ ในกับตัว driver ที่ลงเนี่ยติดตั้งไปในคอมหรือยัง กดปุ่ม power บวกนะคะ กับ power ลบพร้อมกัน พอกดพร้อมกันเสร็จแล้วก็ เสียบสายเข้าไปนะคะ กดแล้วนะ ก็ปล่อย คราวนี้มาดูว่ามันเชื่อมกันหรือยังนะคะ เข้า Device Manager ก็เช็คที่พอร์ตนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นที่พอร์ตแล้วไม่มีเครื่องหมายตกใจ แสดงว่ามันเชื่อมต่อกันแล้วนะคะ คราวนี้ก็เปิดไฟล์ที่จะ flash นะคะ ไฟล์นี้นะคะ
รักอะเราประชุมกันประชุมกัน
โรโบโซนิกมีอะไรพิเศษไหมครับครั้งนี้ที่เราจะได้ไปเห็น
ก็ได้เป็นโชว์ของรูปแบบอัลบั้มใหม่ครับก่อนก่อนที่จะไปสู่คอนเสิร์ตใหญ่วันที่สองกันยายนนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีปล่อย ชิ้นงานที่ที่เป็นของคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็ปล่อยบัตรรอบสุดท้าย ของบัตรครับผม อ่า รอดู
น่าดูเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็มีของศิลปินที่เราติดตามด้วยมีศิลปินพิเศษได้เห็นอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็อย่าลืมนะฮะรายละเอียดต่างๆเนาะในนี้นะฮะใน Facebook นี้นะฮะที่เห็นอยู่เนี้ย Urban Music Festival Thailand นะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้แล้ว
จะเอาความพิเศษแบบที่อาจจะไม่เคยเจอในที่อื่นมาก่อนจะมาเจอที่นี่นะครับ ครั้งแรกเลยครับผมแล้วมาเจอกันครับ
พอขึ้น ยู เอส บี Download Complete ก็เสร็จแล้วนะคะ
เต้นกันมันเลยงานนี้นะฮะโรโบโซนิกครับ
มือถือก็จะรีสตาร์ทไปในตัว
ก็อยากเชิญชวนนะครับแฟนๆทั้งโลโซนิกแล้วก็ทุกๆพี่ๆศิลปินนะครับเพราะว่างานนี้เนี่ยรวมทุกคนเลยห้าสิบศิลปินนี้
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
ไม่มีค่ายแล้วก็ใครชอบแนวไหนก็ไปดูชีวิตวัยรุ่นคนเนี่ยโอ้โหเทศกาลดนตรีนะผมชอบ feel ตอนที่เรากางรายชื่อออกมาเราจะเลือกว่าไปดูวงไหนวงไหนอะไรเงี้ย